ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนงานเชื่อมไฟฟ้าเป็นครั้งท้ายๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ครูจะมาบอกอธิบายมาสอน เกี่ยวกับการเชื่อมพิเศษเลยนะครับ เป็นการเชื่อมแบบ ทับแนว นะครับ ดังนั้นในวันนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับ ครั้งอื่นทั่วไปนะครับ ก็คือครูจะทำการเชื่อม ชิ้นงาน ให้เราดูก่อน นะครับว่าเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับ ก็เชื่อมนะครับ เดี๋ยวครูจะเชื่อมแบบเชื่อมครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือเชื่อมยาวมา1เส้นก่อน1แนวก่อน นะครับ แล้วก็ ทำการทับแนว ให้เราดู ที่ครูเอาใบงานมาให้เราดูที่ครูเชื่อมให้ดูนี้นะครับ ก็คือ เราสามารถเอาไปต่อยอดเอาไปใช้ประโยชน์ได้ เวลาเราตะไบ ชิ้นงานขาด เวลาเรากลึงชิ้นงานขาด นะครับ เราสามารถที่จะมาเชื่อมพอก เชื่อมทับแนว ได้เข้าใจไหมครับ ดังนั้นครูก็มาบอกอธิบายสอนให้เราดู ง่ายๆครับก็คือวิธีการสอนวิธีการสาธิตให้ครูสาธิตให้เราดูเนี่ยนะครับ ให้เราดูเข้าใจปะ ดูจนเกิดความเข้าใจง่ายๆครับ วิชาครูเนี่ยถ้าเราดูเข้าใจ และก็เอาที่เข้าใจเนี่ยไปฝึกไปปฏิบัติแน่นอนครับ เราเกิดทักษะเกิดความรู้แน่นอน เราไม่ได้ว่าเรียนกันชั่วโมง2ชั่วโมงเข้าใจเลยไม่ใช่ เราเอาทักษะที่ครูสอนสาธิตไปดูไปฝึกจนเกิดทักษะ เอาไปต่อยอด เอาไปฝึกแบบต่อเนื่องเข้าใจไหมครับแน่นอนครับเกิดผลแน่นอน 100% นะครับดังนั้น เป็นสาขาที่ว่าโอเค สร้างมูลค่าได้ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือ หยิบต้องได้แล้วโอเคไหมครับเราทำมาหากินได้โอเคนะครับเดี๋ยวครูจะสาธิตตรงนี้ให้ดู หลักอื่นก็เอาอุปกรณ์มาเตรียมไว้ตรงนี้ นะครับ ดังนั้นอุปกรณ์เนี่ย ต้องพร้อมก่อน นะตัวพร้อมแล้วอุปกรณ์ต้องพร้อม สถานที่พร้อมนะครับแต่หลักฝึกจริงนะครับก็คือเรามาฝึกตรงนี้ ครูเอาอุปกรณ์จากชุดนี้ มาเตรียมตรงนี้ให้เราดู นะครับดูตัวอย่างว่าเป็นแบบไหนยังไงบ้าง นะโอเคนะครับก็เดี๋ยวไปไวๆเลยนะครับก็คือเดี๋ยวครูจะเชื่อมให้ดูนะแนวแรกก่อนว่าเป็นแบบไหน แล้วก็จะต่อลวดเชื่อม ให้ดูว่าเป็นแบบไหนยังไงบ้าง นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมแบบซ้อนแนวทับแนวให้ดู โอเคนะครับได้เยอะนะครับโอเคครับก็เปิดหมายเลข9ตรงนู้นเลย เรียบร้อยยัง ตรงด้านหลัง สวิตช์ก็ขึ้นนะครับ ไฟก็ขึ้น ครูก็เตรียม เหมือนเดิมก็สายนะสายดิน นะครับสายดิน มาคีบไว้ตรงนี้สายดินใส่กาวนะครับแล้วก็หัวจับลวดเชื่อมเหมือนเดิมนะครับไปไว้นะ แล้วก็ใส่อุปกรณ์ตรงนี้ก่อน ดังนั้นที่ครูบอกว่า กระแสไฟ 90 กระแสไฟแต่ละตู้ไม่เหมือนกัน ที่ครูบอกว่า 90 หมายความว่าไง ชิ้นงานครูเนี่ย 4 มิล ประมาณ 4 มิล ลวดเชื่อมของครูเนี่ย 2.6 มิล เข้าใจไหมครับเป็นลวดเชื่อมเหล็ก นะเหล็กทั่วไปเหล็กกล้าละมุนนะครับสายเชื่อมที่ครูมาเชื่อมสาธิตให้ดูเนี่ย 4 เมตร ดังนั้นครูได้ลองได้ปรับเรียบร้อยแล้วประมาณ 90 ตู้เครื่องเชื่อมไม่เหมือนกัน นะครับอยู่ที่เราปรับอยู่ที่ชิ้นงานอยู่ที่ลวดเชื่อม ดังนั้นก็คือขึ้นอยู่กับผลงานด้วยดังนั้นผู้ฝึกเนี่ยจะรู้จะเข้าใจว่าเป็นแบบไหนยังไงโอเคนะครับแต่ในตู้นี้เราไม่ต้องยุ่ง นะครับครูปรับให้เรียบร้อยแล้วนะครับเราเอาไวๆเลยก็คือเรามาเชื่อมอย่างเดียวก็พอ โอเคนะครับก็หยิบลวดเชื่อมมา เส้น2เส้นพอ นะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมตรงนี้นะครับหมดแล้วมาเอาใหม่ นะครูก็ทำการดูนะครับ วางขี้ไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะเชื่อมให้ดูก่อน ให้เราเตรียมแบบนี้ก่อน เราไม่ได้เชื่อมมา1 สัปดาห์เราเอางานลอง มาทำการฝึกมาทำการลองก่อนได้ไม่ใช่ปัญหา นะครับดังนั้นเอางานลองมาลองเกิดการเรียนรู้ก่อนนะครับโอเคนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ก้มไป หยิบก้มไปดูปิดหน้ากากครับ ลองก่อนนะครับเราไม่ได้ลองมา เป็นสัปดาห์แล้ว ก้มไปดูแล้วก็เคาะไปหน้ากากปิดเคาะ เคาะไป ลองไป ค่อยเลื่อนมาดูแสงนะครับประมาณนี้นะครับระยะห่าง1 เท่าความโตประมาณนี้นะครับแล้วค่อยเลื่อนมา แบบนี้นะครับ ให้เราเคาะ เคลียร์หรืออาร์คยาวไปก่อน เข้าใจไหมครับ เคาะดูเคาะแบบนี้หน้ากากปิดเคาะอย่างเงี้ยเคลียร์ แล้วให้เกิดการเรียนรู้เคาะไปเคลียร์แล้วก็ให้แสงมันอาร์คต่อเนื่องเงี้ย สักเส้นสองเส้นพอ สามเส้นก็ได้ ให้เกิดความ การเรียนรู้ก่อนของมือเราก่อน เข้าใจปะถ้าเป็นมืออาชีพไม่ต้องไอ้พวกนี้ไม่มี นะครับ ดังนั้นเรียบร้อยแล้วเราลองแล้วนะครับเราก็ลองมาลองเคาะลองขัดดูว่าหลอมละลายแบบไหนยังไงบ้างนะครับ ต่อมา มาดูงานจริงเลย อันนี้ เดี๋ยวครูจะเชื่อมยาว จากจุดนี้ ยาวไปตลอดทั้งแนว นะครับว่าเป็นแบบไหน ให้เราสังเกตดูนะครับ ให้เราสังเกต ว่าระยะ ที่ครูสอนเป็นแบบไหนยังไงบ้าง การเคลื่อนที่หรือความเร็วเป็นแบบไหนยังไงบ้าง นะครับแล้วก็มุม จำท่าทางให้ได้ นะครับว่าเป็นแบบไหนแล้วก็เลียนแบบท่าทางวิธีการ การเคลื่อนที่อันนี้เอาไปฝึกดูโอเคนะครับเอาดู ฝึก จัดที่ได้ แบบนี้นะดูนะครับ ตั้งท่าแบบนี้นะให้ได้นะครับดูท่าทางนะครับเคาะหน้ากากปิด ดูนะครับอาร์คไปบนชิ้นงานจริงเรา ดูครับอยู่กับที่ แล้วก็เลื่อนมา ค่อยเลื่อนมาช้าๆแบบนี้นะครับดูแสงนะครับ เคลื่อนที่มา ความเร็วประมาณนี้นะครับ มุม65 75ประมาณนี้นะครับ คล้ายๆจับดินสอปากกา แล้วอาร์คมาอาร์คมาเรื่อย อาร์คมาเรื่อย จนสุดเลย ใกล้จบครับ จบหยุดกันที่ก่อน1 2แล้วก็ยก แบบนี้ นะครับ ดังนั้น สังเกตไหมเวลาครูอาร์คอ่ะ ครูจะนิ่งเลยค่อยๆเลย ระยะห่าง กับชิ้นงานลวดเชื่อมกับชิ้นงาน ใช่ไหมครับ ลวดเชื่อมก็หดไปใช่ไหม เราก็ต้องเติมลวดเชื่อมให้ได้ ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยแหละครับเป็นความยากของช่างเชื่อม เขาบอกว่าอะไรระยะห่างจากปลายลวดเชื่อมชิ้นงาน1เท่าความโตแต่เราไม่ได้เป๊ะตลอดเข้าใจไหมครับ เราเติมได้เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องเคลื่อนที่ไปทิศทางที่ต้องการ เข้าใจไหมข้อที่4ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็ต้องทำให้ได้ ไปทิศทางไหน แล้วก็ข้อที่5สุดท้ายก็คือมุมการเชื่อมนะครับก็คือคล้ายๆจับดินสอปากกาอย่างนี้ นะตรงนี้ก็คือ65 75แบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ จนแนวเชื่อมร้อนแดง ส้มแล้วเป็นสีดำนะแล้วก็มา เคาะแบบนี้ก่อนเคาะเอียงนะครับเคาะเอียงนะครับแล้วก็เคาะอย่างเงี้ยก่อน มันก็จะออกมาเป็นแนวแบบนี้ เห็นไหมครับยิ่งแนวละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดี เนี่ยเล็กแนวละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดี เข้าใจไหมครับให้เราทำการเชื่อม และเป็นแนวแบบนี้ก่อน เห็นไหมครับแล้วก็มาขัดก่อน แล้วก็เดี๋ยวครูจะเชื่อมแนวที่สองมันก็จะทับแนวที่หนึ่งเข้าใจไหมครับเดี๋ยวแนวที่สองเนี่ยครูจะเชื่อมมาแค่ครึ่งแนว แล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่าต่อรถเชื่อมเป็นแบบไหนยังไงโอเคไหมครับเอาดูนะครับปัดก่อน ปัดก่อนนะครับแล้วก็วางเตรียมชิ้นงาน แล้วก็เอา รถเชื่อมมา หนึ่งเส้นนะครับประมาณนี้ อันนี้เปลี่ยนได้ประมาณนี้1 นิ้วนิ้วครึ่งนะครับเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนใส่ถังก็ได้นะครับ แล้วก็มาเตรียมชิ้นงาน เอา ชิ้นงาน ให้มันเหมาะกับท่าทางของเรา ว่าประมาณไหนยังไง เข้าใจไหมครับอันนี้ก็คือการเตรียมชิ้นงานแล้วก็จัดท่าทางประมาณไหน ให้ได้แบบนี้ก่อน นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีเชื่อมเลยไม่ได้จัดท่าทางให้ได้ก่อนประมาณไหนอาร์คแบบไหนเรียบร้อยแล้ว ก็มาทำการ อาร์ค ดูนะครับจัดท่าทางได้เสร็จปุ๊บ ลองข้อก่อนก็ได้อาร์คไป เข้าไป แล้วมาที่ชิ้นงานดูนะครับจี้ไป ตรงปลายแนว ให้มันขึ้นมาครึ่งหนึ่ง แนวที่สองขึ้นมาครึ่งหนึ่ง แล้วก็เคลื่อนที่ไป ระยะห่างจากชิ้นงานรถเชื่อม ความเร็วดูนะครับประมาณนี้แสงนะครับ ครูยกตัวอย่างว่าสมมติว่ารถเชื่อมหมด รถเชื่อมหมด ก็คือยังไม่จบแต่รถเชื่อมสมมุติว่าหมดแล้วไง ดังนั้น เราก็ต้องทำไงก็คือมาทำการ ให้ร้อนแดงจนเป็นสีดำ แล้วมาทำความสะอาดโทษทีมาเคาะตรงนี้ก่อนตรงปลายแนวนะครับบอกก่อนนะตรงปลายแนวเคาะเบาๆให้เกิด ให้เห็นเนื้อโลหะก่อน เข้าใจปะแบบนี้นะครับ อย่าเคาะหมดไม่เอานะครับเคาะให้เห็นตรงนี้ก่อน เคาะหมดไม่ได้นะครับถ้าเราเคาะหมดหมายความว่าไง ตรงนี้ มันจะแตก แตกเสร็จปุ๊บ เวลาเราอาร์คนะครับ พวกเม็ดโลหะสแลกมันก็จะกระเด็นเข้าหาแนวเชื่อม นะเกิดการ เม็ดโลหะแล้วเราทำความสะอาดอีกไง นะหรือ ถ้าเราเชื่อมนะครับก็คือให้เคาะตรงนี้ออกก่อน เวลาเชื่อมตรงนี้ผิดครับไม่เอา เชื่อมตรงกลางผิดครับ เชื่อมประมาณ1 ใน 3ก็คือตรงหัวตรงนี้ นะครับแล้วก็อาร์คยาวไปเลยเข้าใจไหมครับเอาดู เคาะ แล้วมาชิ้นงาน ตรงหัวนะครับเอาไป ชิ้นงานครับเอาไปตรงหัวนะครับอยู่กับที่ก่อนเลื่อนซ้าย ขวา เลื่อนมาตรงขอบนะครับ ซ้ายขวา ระยะประมาณนี้นะครับระยะห่างความเร็วสม่ำเสมอกันมุม จะจบแนว จบแนวหยุดกันที่ก่อน1 2แล้วก็หยุด แบบนี้แล้วก็เติมปิดหน้ากากปิดครับเติม แล้วก็ยกแบบนี้ นะครับหยุดแล้วก็เติม เพื่ออะไร เพื่อจะให้แนวเชื่อมมันเสมอกัน หยุดแล้วก็เติม นะครับถ้าหยุดเลย นะถ้าเราหยุดเลยเนี่ยมันจะแหว่ง อันนี้คือเทคนิควิธี เข้าใจปะการรักษาแนวนะครับดังนั้นครูก็ มา ทำความสะอาดหรือมาเคาะดูแนวเชื่อมที่2นะครับก็เคาะไปแบบนี้ มันก็จะออกมาเป็นแนวยาวตลอดทั้งแนว เข้าใจไหมครับแล้วก็แปรงขัด แปรงขัด สังเกตเมื่อกี้นะครับก็คือไฟมันจะแวบแวบแวบนะครับคืออะไรเกิดจากอะไร พื้นตรงนี้สกปรกตรงนี้สกปรกเราต้องปัดทำความสะอาดก่อน แบบนี้ เข้าใจไหมครับพื้นสกปรกดังนั้น เราต้องเคลียร์หรือตรงนี้หรือตรงนี้ครับเนี่ยเห็นไหมดูเนี่ยมันกระดกเนี้ยเห็นไหม เห็นไหมครับ คือการอาร์คไม่สมบูรณ์ กระแสไฟติดติดดับดับเข้าใจไหมดังนั้น เราก็ต้องเตรียม เราก็ต้องวางชิ้นงาน ห้ามกระดกหรือพื้นนี้ต้องให้มันสะอาดเข้าใจไหมครับโอเคนะครับเดี๋ยวครูจะเชื่อมยาวเลย นะครับก็คือ แบบยาวเต็มๆเลย ให้ดูว่าเป็นแบบไหนยังไง โอเคนะครับอันนี้คือ แนวที่2ทับแนว1ต่อมาคือแนวที่3ทับแนว2นะครับเอาดูนะครับ ครูก็เหมือนเดิมจะท่าทางให้ได้ดูยาวๆเลยนะครับ จะท่าทางให้ได้แล้วก็เอางานลอง มาลองก่อนถ้าเราใหม่ๆนะครับ จะท่าทางให้ได้ แล้วก็ก้มไป แล้วก็หน้ากากปิดเคาะไป แล้วก็มาอาร์คแนวที่3ออกไป อยู่ที่ครับก็เคลื่อนมาแนวที่2ทับแนว2ไประยะห่างจากชิ้นงานประมาณนี้นะดูแสงนะครับ ทับไป แล้วเคลื่อนที่ ความเร็ว ประมาณนี้นะครับ เลื่อนมา เลื่อนมา เลื่อนมาเรื่อย เลื่อนมาเรื่อย เลื่อนมาเรื่อยจนจบแนวหยุดกันที่ก่อนครับ แล้วก็ยก แล้วมาเติมต่อครับ ยกประมาณนี้ โอเคไหมครับ แล้วก็ให้ร้อนแดง ส้มมาเป็นสีดำ นะครับ แล้วก็เอียงหน่อย ให้เอียงหน่อย แล้วก็ค่อยเคาะออกมาอย่างนี้ค่อยเคาะออกมา แบบนี้ โอเคไหมครับ แล้วก็มันจะซ้อนกันแบบนี้นะครับ แนวที่3ก็ซ้อนแนวที่2นะครับ แนวที่2ก็ซ้อนแนว1นะเม็ดโลหะแนวเชื่อมนะครับก็จะยาวละเอียดยิ่งละเอียดเท่าไหร่ ยิ่งความสูงใกล้เคียงเท่าไหร่ยิ่งดี โอเคไหมครับ ลองฝึกลองทำดูนะครับมันไม่ง่ายแล้วก็มันไม่ยากนะครับมันอยู่ที่ การเรียนรู้ องค์ประกอบของเราเป็นแบบไหนยังไงนะครับลองฝึกลองทำดูแบบนี้นะครับ ไม่ได้ก็มาถามครูถามเพื่อนนะครับเกิดการเรียนรู้ของเราแบบนี้ขึ้นไปโอเคไหมครับ ลองฝึกลองทำดูนะครับทำงานปลอดภัยครับขอบคุณครับ
เอา